ที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์วีรวุฒิ อิ่มสำราญ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข และนางสาวชุติพร เสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs โดยมีผู้บริหารทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในเขตสุขภาพที่ 3 และ 5 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อสม. และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานกว่า 2,000 คน โดยนายสมศักดิ์ เทพสุทินกล่าวว่า พบว่าคนไทยป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดันสูง โรคไตเรื้อรังเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น จากพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การกินอาหารหวานจัด เค็มจัด ไม่ออกกำลังกาย ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ นอนดึก มีความเครียดสูงเป็นต้น กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายแก้ไขปัญหาโดยผลักดันการส่งเสริมสุขภาพ และแนวคิดวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีไปสู่การปฏิบัติ พร้อมทั้งปรับปรุงกฎหมายมาตรการต่างๆ ให้เอื้อในการต่อสู้กับโรค NCDs สนับสนุนแนวคิดสุขภาพดี สิทธิประโยชน์เพิ่ม รวมถึงส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผ่านศูนย์คนไทยห่างไกล NCDs เพื่อลดอัตราการป่วยก่อนเข้าสู่ระบบการรักษา และด้านของนายแพทย์วีรวุฒิกล่าวว่าการขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกล NCDs จะดำเนินการใน 3 ส่วนได้แก่ 1. สร้างระบบบริการด้านสุขภาพโดยจัดตั้งศูนย์คนไทยห่างไกล NCDs พร้อมสร้างครูกอเป็นแกนหลัก เริ่มต้นอำเภอละ 1 ตำบล จัดตั้ง NCDs Remission Clinic ในโรงพยาบาลทุกระดับ รพสต. ทุกจังหวัด และสร้างทีมผู้นำต้านภัย NCDs ทั้งระดับเขตในทุกจังหวัด ระดับอำเภอ อำเภอละ 1 ทีม และระดับรพสต. ตำบลละ 1 ทีม 2. ส่งเสริมความร่วมมือสหสาขาวิชาชีพ โดยพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ และร่วมมือกับสหสาขาวิชาชีพในการดำเนินการ NCDs Remission Clinic พัฒนาคู่มือแนวทางการดำเนินงาน ระบบรายงานข้อมูล และ 3. ให้ความรู้ อสม. เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชน เชิญชวนกลุ่มเสี่ยงเข้าศูนย์คนไทยห่างไกล NCDs พร้อมทั้งเป็นพี่เลี้ยงและติดตามผล โดยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย 2 ส่วน คือเวทีเสวนาวิชาการ ก้าวต่อไปเพื่อคนไทยห่างไกล NCDs และบูธนิทรรศการให้ความรู้เรื่อง NCDs
โรคไม่ติดต่อ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD เนี่ยมาก และเพิ่มขึ้นปีประมาณ2ล้านคน แล้วก็มีคนเสียชีวิต 400,000 คน เราก็มาดูว่าโรคไม่ติดต่อเนี่ยเหตุใหญ่มันเกิดจากอะไร เกิดจากการรับทานอาหาร การจะรับทานอาหารอย่างไร ที่ทำให้คนไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็น สิ่งที่กระทรวงสาธารณสุข ก็มาดำเนินการรณรงค์ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ป้องกันนะยุทธศาสตร์ป้องกันของรัฐบาลเนี่ยป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ เรื่องของ การบริโภค น้ำตาล หรือแป้งเนี่ย ก็จะเป็นบทที่หนึ่งสำหรับการเรียนรู้จาก การดำเนินการของ NCD ในขณะนี้เราก็ ทำประชาสัมพันธ์และเดินบอกกับ พี่น้องประชาชนและผ่าน องค์กรอสมเนี่ย ไปได้3แห่ง3แห่งก็รวมแล้วก็ประมาณ เท่าไหร่3-40 จังหวัดแล้วนะเพราะในแต่ละแห่งเนี่ยเราก็ conference ไปอย่างครั้งนี้ก็ รวม12จังหวัด12จังหวัด2 12จังหวัด14จังหวัด ก็รวมทั้งหมดเป็น38จังหวัดนะครับที่ตั้งแต่ใต้อีสานแล้วก็มาเหนือบุกกลางตรงนี้เนี่ยก็ คิดว่าใน part แรกหรือบทที่1ของ NCD นั่นก็คือการลดแป้งและน้ำตาล แต่ว่าการจะลดเท่าไหร่ ก็ ต้องบอกกับประชาชนให้คิดคำนวณเบื้องต้นเพราะเป็นการคำนวณที่ไม่ยาก ผมประเมินดูแล้วคนที่เรียนจบชั้นป .6 เนี่ยก็จะสามารถคำนวณ เรื่องของการนับขาบได้นะขาบ คนกินขาบขาบคืออะไร นะแล้วก็เราก็ทำตัวอย่างของ1ขาบ เท่ากับ1ทัพพีที่มีสัดส่วน ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ 7.5 คูณ 10 โดยประมาณนะครับ 7.5 คูณ 10 โดยประมาณตักข้าวไม่พูนทัพพีน่ะก็1ขาบ ก็ทุกคนคำนวณขาบได้แล้วก็ขาบนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อร่างกายเราตัวเล็กลงเนี่ยเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆเวลาลด น้ำหนักตรงนี้ จะได้ผลในเรื่องของการลดน้ำหนักมันจะหิวไหมก็เรียนว่าเราทานข้าวสวยน้อยลง แล้วก็ทานอย่างอื่นทดแทนได้พวกโปรตีนพวกอะไรทดแทนได้ถ้าถามว่าพี่น้องประชาชนจะมีปัญหาไหมเรื่องของการขายข้าวหมายความว่าคนทำงานหนักเนี่ย ผ่านไปเถอะเยอะไม่เป็นไรนะครับทานได้ถึงเกือบ2 เท่าของคนปกติคนทำงานหนักแต่ว่าคนที่กำลังจะป่วยเนี่ยมันต้องมาดูตัวเองว่า เรามันมากเกินไปแล้วนะป่วยโรคอ้วนป่วยโรค อะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องเบาหวานความดันหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจอะไรต่างๆมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการบริโภคการกินนะครับทั้งนั้นก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมาดำเนินการมารณรงค์ก็เข้าใจว่าถึงสิ้นเดือนนี้ก็ไปเกือบ 80% แล้วครับ โอเคนะครับ